สวัสดีครับผมจิกกี้ดูไปดูบูนา วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ วันนี้จะมาแนะนำเกมที่น่าเล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ถึงคิวของเกมอะไรไปรับชมกันครับ ไป แล้วก็มาถึงเกมนี้เลยนะฮะ Fortnite เกมนี้เป็นเกม ฟรีนะฮะ ไปเข้าไปดูกันเลยว่าเกมนี้จะน่าเล่นขนาดไหนนะครับ เกมนี้ย้ำเลยนะฮะโหลดฟรีนะครับถ้าใคร ยังไม่มี เกมเล่นนะฮะเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ลองหาเกมนี้มาเล่นดูได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้ มีให้โหลดฟรี บนโซน ทุกโซนเลยนะบน eShop นะฮะ เข้าไปดูได้ครับ พิมพ์คำว่าฟรีไปก็จะเจอนะครับ เกมนี้ใช้ความจุประมาณ 13 กิกะไบต์นะฮะ ประมาณนั้นเตรียม 13-14 กิกะไบต์เตรียมเครื่อง ของคุณไว้นะฮะ เตรียม memory ไว้นะครับ เอาให้พอนะครับ Fortnite เป็นเกมยิงนะครับ บุคคลที่ 3 นะ เราจะเล่นกันเป็นทีมก็ได้ เล่นเป็นเดี่ยวก็ได้ เล่นเป็น ตามโหมดอะไรของเขาจะมีให้เล่นนี่ จะเป็นประมาณนี้เปิดมานะครับ ก็จะมีข่าว เขาก็จะมี skin อัปเดตมาใหม่เรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเป็น skin สไปเดอร์แมนแล้วก็ Green Goblin อะไรประมาณนี้ เปิดเข้ามาหน้าเมนูก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ หน้าเมนูก็จะมีให้เราได้เลือกด้านบนนะครับ กด L กด R นะฮะคำว่า play นะฮะ Battle Pass นะครับ Battle Pass นี่ก็คือเราจะต้อง ปลดล็อก นะครับ เราจะได้ skin มานะฮะ ถ้าเราซื้อเราก็จะได้ skin ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Complete เป็นโหมด Challenge การแข่งขันหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็น ที่ตกแต่ง ตัวละครของเรานะฮะจะใส่กระเป๋าใส่ปีก มีค้อน มีเครื่องร่อนนะฮะ มีท่าลงนะฮะเราจะตกแต่งอะไรก็ได้ อันนี้จะเป็นท่าทาง นะครับ จะมี skin รูป มี ประมาณนี้แต่งปืนได้ลายปืน มีภาพ วอลเปเปอร์ก่อนเข้าแล้วก็จะมีเพลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น item shop นะครับ นี่ Green Goblin มาใหม่นะฮะเราสามารถซื้อได้ 2,100 V นะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ 200 V ตรงนี้ แต่เขาใช้ 2,100 ไม่พอนะครับ แล้วก็จะมี skin ให้เราได้ซื้อ นี่อัปเดตเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะฮะ เกมนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มีอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เป็นเกม นี่ Career Mode นะ เป็นเกมที่อัปเดตเรื่อยๆนะฮะ นี่เราสามารถซื้อเหรียญตรงนี้ได้นะครับ ก็มี 7.99 19.99 31.99 นะฮะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ลดให้ จะมีเพิ่มให้นะฮะเราเข้ามาดูที่ปุ่มบวกกันบ้างนะครับ บวกก็จะมีให้เราได้ดู ตรงนี้จะเป็น โปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมีให้เลือก ดูนะครับ มี Language ตรงนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้นะฮะ เรามีเพื่อนไหม นะครับ อันนี้ก็ add friend ได้นะครับ เกมนี้บอกเลยว่ามัน cross platform นะ เล่นเจอกันทุกแพลตฟอร์มนะ กราฟิกสามารถปรับได้นะฮะ ตรงนี้เป็น ให้โชว์ FPS ก็ได้นะฮะ มันจะมาโชว์ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง 30 FPS นะครับ ยังนิ่งอยู่นะตอนนี้ ถ้าเข้าไปก็ จะมี น่าจะต้องมีตกบ้างแหละ แต่ก็ไม่ตกมากนะ มีเมนูต่างๆให้เราได้เลือกนะครับ นี่ให้เราปรับ ทุกอย่างเลย เยอะแยะเลยตรงนี้ ปรับ motion ปรับ controller ต่างๆได้ด้วยนะครับ ปรับเสียง music นี่ปรับ การบังคับนะครับ เกมนี้มัน cross platform นะ มันออนไลน์เจอกันนะครับ เพราะนั้นผมเจอกับคนเล่นบน PS4 นะ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรง Y ตรงนี้กด Y เข้าไปปุ๊บ เราสามารถจะเปลี่ยนโหมดได้ว่าเราจะเล่นแบบทีมแบบเดียว อันนี้เป็นแบบทีมใช่ไหม Team Rumble อันนี้แบบดวลกัน นี่แบบเดี่ยว แบบทีม Team Rumble นี่มันจะมีโหมดให้เราได้เลือกเข้านะครับ Party Royal นะครับ Battle Lab นะครับก็มีให้เราได้เลือก เยอะเลยนะครับ โซนพวกนี้ เดี๋ยวผมจะเล่น ตัวนี้แล้วกัน กดลงก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น แมปบอกนะครับ Collection นะครับ Quest นะครับต่างๆนะครับ ให้เราได้ทำนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่น กันเลยดีกว่านะครับ กด X กด Play ไป Team Rumble เกมนี้ฟรีนะไม่ต้องต่อ Nintendo Online ก็เล่นได้นะครับ ต่อแค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะครับ ต่อเน็ตอย่างเดียวนะครับ เน็ตมือถือก็ได้นะครับ ก็ เล่นได้นะ ผมใช้เน็ต 10 เมก ก็ถือว่าเล่น ได้อยู่นะครับ เกมนี้มีคนเล่นตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะฮะเป็นเกมออนไลน์เกมหนึ่งที่เล่นฟรีแล้วก็ สนุกภาพ สวยเหมือนกันนะ เป็นภาพแนวออกแนวการ์ตูน ไม่เชิงการ์ตูนนะ เป็นแนวแอนิเมชันนะครับ สวยๆอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้กำลังค้นหาห้องอยู่นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะนี่ ตัวนี้ผมเป็นเลือก เป็น screen wallpaper ก่อนจะเข้า ตัวเกมนะครับ เหมือนพวกเกม Free Fire พวกเกม อะไรนะ ที่เขาเล่นกันบนมือถืออะ ประมาณนั้นครับ เกมนี้เป็นเกม ดังเลยนะ เขาจะก็โชว์บอกว่าเหลืออีกกี่วินาทีจะเข้าห้องแล้วนะครับ นี่ เก็บ นี่เราจะนั่งรถคันนี้มารถบอลลูนนะครับ ลงไปในแผนที่ข้างล่างนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีเพื่อนกระโดดลงไปแล้วนะครับ หลายคนเลย จะมีโชว์ได้ด้วยนะครับ แผนที่อึ๊บ ลง นี่จะเป็นเครื่องร่อนนะครับเราสามารถร่อนไปได้ เปลี่ยนเครื่องร่อนได้ด้วยนะครับพุ่งและลงไป เหมือนเกม Free Fire เลย แล้วแต่ว่าเราจะลงไปตรงไหนไปเก็บอาวุธ ทุกคนน่าจะ พอรู้นะฮะว่าเกมประมาณนี้บนมือถือก็ มีให้เล่นหลากหลายเกมนะแต่เกม Fortnite นี่รู้สึกว่าน่าจะถูกถอดออกแล้วนะบนมือถือไม่น่าจะมีแล้วนะ ไปเก็บหาของก่อน สามารถขับรถได้ด้วยนะเขาอัปเกรดมาให้ใหม่แล้วนะฮะ เก็บไป จะมีกระเป๋าอยู่กี่ช่อง นี่มีปืน เล็ง เปลี่ยนปืนได้ด้วยนะฮะ กด LR นะครับเปลี่ยนปืนได้เรื่อยๆ หรือจะปาระเบิด ไป ขี่มอเตอร์ไซค์วันไป ขี่เรือขี่มอเตอร์ไซค์ขี่รถยนต์ได้นะครับ และเกมนี้ก็เดี๋ยวนะ มันสามารถ ทุบ ทุบทุบทุบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นต้นไม้เป็น ก้อนหินนะครับ เอามาเป็นอุปกรณ์ในการสร้าง นี่เดี๋ยวผมจะกดสร้างให้ดูกด A นะฮะกดสร้างไป กดสร้างไป เป็นฐานทัพเราได้ด้วยนะครับ เราต้องหาอุปกรณ์มานะอันนี้เป็นไม้นะถ้าเป็นพวก อะไรนะ พวกเหล็กก็จะต้องเอา บ้านเอาที่เป็นเกี่ยวกับเหล็กอ่ะ มันจะมีสร้างเหล็กสร้าง ไม้ได้นี่อุ้ย อันนี้จะเป็นโซน แอเรียอันตรายนะครับมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆสังเกตดูจากตรงนี้ สีม่วงนะฮะผมจะลองหยุดดูก่อน จะบีบเข้ามาใกล้ๆแล้วเห็นไหม เริ่มมาเข้ามาใกล้ๆแล้วเราต้อง รีบ หนีนะครับไม่งั้น พลังชีวิตเราจะยุบลงไปนะครับสังเกตให้ดูเนี่ยบีบเข้ามาเรื่อยๆนะต้องเข้ามาอยู่ในวงขาวนะครับ โอ้ยนี่เห็นไหม ชีวิตเราก็จะยุบลงไปเรื่อยๆเห็นไหม95โอ้ย โอ้ย นี่ถ้าอยู่ในวงขาวแล้วก็จะไม่เป็นอะไร ไป รีบเข้าไป โอ้โห สั่นดีจังเลยจอย เฮ้ย เราจะเข้าไปทำไมนะ ต้องไปทางนี้ดิ เห็นไหม มันจะมีลูกศรอยู่ขาวๆนะฮะ เล็กๆ ด้านหน้าก็จะเป็นคนจะมีคนอยู่ตรงนั้น ถ้าเป็น ไม่ใช่ของเรานะฮะ ก็จะเป็น รูปกะโหลกนะครับ นี่เพื่อนเรา ใช่ไหม ลง มันจะมีแบ่งฝั่งนะว่า สีนี้สีนี้ยิงไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ2-2นะครับโดนยิงไปแล้ว ใช่ไหม คนนั้นเพื่อนเราเปล่า คนนี้เพื่อนเรา ถ้ายิงได้มันจะเป็นสีแดง ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ นี่ประมาณนี้โอ้ย เอ้า เราโดนยิง มันจะจับเวลานับถอยหลังนะครับ แล้วเราก็จะสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้นะฮะ เราเล่นกันเป็นทีมนะตอนนี้7-7แล้ว ถ้าเราตายแล้วเราก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบน ใหม่นะครับ นี่ทุบไปปุ๊บเราก็จะได้เหล็กมานะครับ ถ้าพวกทุบรถทุบตึกอะไรประมาณนี้ จะเป็นเหล็กนะครับ เก็บอุปกรณ์ไว้ มันจะไม่อยู่ในช่องนี้นะครับ ในกระเป๋าแล้ว เอ้า รถระเบิด ตายเฉย เกมมีคนเล่นเยอะเลยนะฮะ เกมนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ เกมออนไลน์ของ Nintendo Switch เกมนี้เกมฟรี ไม่ต้องต่อ Nintendo Online แล้วก็ยัง เล่นได้สนุกสนานด้วย เฮ้ย เก็บปืน เอาระเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิงโอ้โหมันยิงแค่ข้างหลังใช่ไหมเนี่ย13-13สังเกตว่า FPS จะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะฮะตกไปต่ำสุดเป็น25นะ เฮ้ยลงน้ำ ว่ายน้ำได้ด้วย เอ้ามันบีบมาแล้ว มีตกปลาได้ด้วยนะฮะมีของกินด้วยนะ ยิงไปอาวุธเขาก็จะร่วง เก็บได้ เราสามารถกินน้ำป้องกันได้ด้วยนะฮะ เล็งไว้ เฮ้ย ปืนกระสุนหมด เอ้ากระสุนหมด เอ้ากระสุนหมด โถยหมดเกลี้ยงทุกอัน เอ้าเก็บเก็บเก็บ เออ เฮ้ย กระสุนไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย ใครยิงอะ โดนยิงจากด้านหลัง32-31 33-31นะฮะ frame rate จะต่ำลงไป25นะเมื่อกี้นี้สังเกตดูได้นะครับ จะย้ายไปอยู่ด้านบนจากตอนแรกจะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดใหม่ กระสุนเขาก็จะให้เราใหม่นะ อ้าวข้างเดียวกันยิงไม่ได้ เข้าไปเก็บของในบ้านได้นะมันจะมีกล่อง พวก เฮ้ย เดี๋ยวหลบก่อน ปิดประตู ปืนด้านไหนดี อันนี้กระสุนน้อย อ่ะเปลี่ยนอันนี้มา อันนี้25เอง สามารถขึ้นไปดู ห้อง ต่างๆได้นะครับมันจะมีสมบัติกล่องสมบัติซ่อนไว้อยู่ เพื่อนเรา นี่มี sniper ด้วยโอเค สร้างฐานได้ด้วยนะ ยิงไกล เป็นไง sniper โคตรแรง ยิงทีเดียว สามารถทำลายฐานได้ด้วยนะ เฮ้ย บ้าเอ้ยมันบีบโซนเข้ามาแล้วต้องเข้าไปใกล้ๆ reload กระสุนค่อนข้างช้านะ sniper เนี่ย ต้องคนแม่นจริงนะครับอันนี้ผมมันยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ มีการกระตุกบ้างเมื่อกี้นี้นิดนึง มั่วกันอยู่ในโซนเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นใครมั่งเลย เฮ้ย ใครยิงวะ ใครยิงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้โดนยิง เฮ้ย มีคนยิงมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่เราก่อน โดนเล็งซะแล้วเรา อ๋อ นี่จากทางด้านนี้ ตอนนี้พลังเราสีเขียวหลอด ยังไม่เต็มนะฮะ เข้าไปแจมในนั้นเลยดีกว่า 83 ต่อ 59 โอ้ยของร่วงเต็มเลย เก็บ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  ของดีๆทั้งนั้น มี sniper ไหมเนี่ย เหมือนกัน อุ้ยมันบีบมาเยอะเฮ้ย เฮ้ยวิ่ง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 โอ้โหโดนบีบจนตายเลย โซนมันอันตรายนะมันจะบีบเข้ามาเรื่อยๆนะ99 ต่อ 65นะตอนนี้ เหลืออีก1แต้มโอเคเราเป็นฝ่ายชนะนะครับทีมเราเป็นฝ่ายชนะ100แต้ม กับ65แต้มนะครับ คือเรายิงไปทั้งหมด100คนครบก่อนนะครับเราก็จะได้ อัปเกรด นะครับ พลังต่างๆนะครับ นี่ก็เป็น gameplay ของ Fortnite นะครับ เกม อีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะบนเครื่อง Nintendo Switch เป็นเกมฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเหงานะครับมีเพื่อนเล่นออนไลน์ทั่วโลกเลยนะครับเกมนี้ เคม ได้มา5ดาว ตัวละครนี้ก็จะเปลี่ยน skin ไปเรื่อยๆนะถ้าเรายังไม่ตั้ง skin ไว้นะก็สลับไปเรื่อยๆผู้ชายผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะฮะก็ ตอนนี้มี15ดาวแล้วใช่ไหม เรายังไม่ซื้ออะไรเลย เราสามารถ ซื้อ ได้ด้วยนะครับ skin นะครับ มี skin สไปเดอร์แมนอยู่นะ รอบนี้ นี่ก็เป็น เกม Fortnite เกมฟรีนะครับ บนเครื่อง Nintendo Switch ที่สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร ขอให้มีความสุขในการเล่นเกมนะเกมลดราคาก็ตอนนี้ก็เยอะแยะเลยทีเดียวนะไปเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับ ลดราคาถูกๆเยอะเลยนะครับ เอาว่าวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอ กันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ